สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ร้านกฤษณะเซอร์วิสครับ วันนี้ผมมารีวิวงาน ติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้า HYUNDAI H1 ติดตั้งอะไหล่แท้ของ TOYOTA ALPHARD ทางร้านจะมีงานติดตั้ง สอง แบบ สอง รุ่นครับ วันนี้ลูกค้ามาติดตั้งเป็นระบบของ TOYOTA ALPHARD งานรุ่นนี้รับประกัน สอง ปีอะไหล่ Alphard จะทนกว่าปกติ แนะนำมากๆ ราคาจับต้องได้ ราคาต่อข้าง สามหมื่นห้าพัน บาท ทนทานซ่อมได้ตลอดชีพครับ อีกรุ่นจะเป็น TOYOTA PORTE รับประกัน หนึ่ง ปีราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท ทนทานเหมือนกัน สำหรับคนงบน้อย แนะนำเป็นรุ่นนี้ สะดวกสบายเหมือนกันครับ รีวิวการใช้งานการใช้งานจะมี สาม ระบบ มีสวิตช์หน้ารถ มือจับและรีโมทมีรีโมทสองตัวครับ สะดวกสบาย ทนทานหรูหรา ไหลลื่นมากครับ อะไหล่มีครบจบงานภายในหนึ่งวัน ครับ ร้านตั้งอยู่ซอยเอกชัย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ข้างเรือนจำพิเศษธนบุรี หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ หรือติดตามผลงานได้ที่ YouTube Facebook และ TikTok ได้ครับ เคลียร์ครบจบ ต้องที่ร้านกฤษณะเซอร์วิสครับ ขอบคุณครับ